ไม่ลองก็ไม่รู้นะครับเนี่ยก็เอา ถูหัวนะครับอันนี้ก็เนี่ยถู พลาสติก มาดูนะครับ น้ำเปลี่ยนทางไหมครับ ดูน้ำนะครับจะให้อีกทีนึง นะข้างล่างน้ำงอไหมนะดูน้ำนะ อีกครั้งหนึ่ง ก็เนี่ยผ้าถูมาไม่ได้มี เลขถึงกลไกก็ดูน้ำแต่ละปั๊มในน้ำมีไฟฟ้าเมื่อมีไฟฟ้ามีสนามแม่เหล็กก็มีแรงดึงดูด นี่คือ วิทยาศาสตร์นะครับงั้นทำไมเวลาฝนตกมาเวลาน้ำท่วมปั๊บทำไมน้ำท่วมมากกว่าฝนตกก็น้ำ ลองมาดูนะครับ โอเคนะครับ พยายามสอนอย่างไปวิทยาศาสตร์หมด งั้นต้องพิสูจน์ได้ทดลองได้ งั้นรอบตัวไฟฟ้าเยอะมาก น้ำมีไฟฟ้า น้ำมีสนามแม่เหล็กไฟฟ้าด้วยครับ